สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอจัดชุดใหญ่กับซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่แนวด้านมืดที่สุดโต่งกันบ้างนะครับอย่างเช่นเรื่องว่า The Boys นั่นเองครับในซีซั่นแรกนะครับผมบอกได้เลยว่าโหดดิบเถื่อนสะใจแนว hardcore ทุก อี พี อย่างแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปติดตามรับชมในตอนแรกกันเลยครับเริ่มเรื่องนะครับจะมีเด็กอยู่สองคนครับเดินเถียงกันไปนะปานะครับผมว่าซูเปอร์ฮีโร่คนไหนนะครับผมมันเก่งกว่ากันนะครับอย่างเช่น theDeep นะครับหรือทรานลูเซนนั่นเองนะครับใครจะเก่งกว่ากัน โดยที่เด็กคนหนึ่งบอกว่า theDeep จะส่งปลาฉลามไปกัดจูทรานลูเซนนะครับผมแต่เพื่อนบอกว่ามันจะเห็นจูทรานลูเซนได้ยังไงวะมันหายตัวได้นะเว้ยแต่ไม่นานครับก็มีรถคันหนึ่งเนี่ยก็วิ่งหนีตำรวจมาแต่ไกลเลยทีเดียวนะครับกำลังจะพุ่งตรงไปที่เด็กสองคนนั้นอยู่ๆควีนเมิร์ฟครับผมซุปเปอร์ฮีโร่สาวก็กระโดดลงมาขวางไว้ให้นะครับผมจนทำให้รถเนี่ยชนเมิร์ฟเข้าเต็มเปาเลยนะครับแต่ก็แทบไม่สะกิดผิวของเธอเลยแม้แต่น้อยนะครับพวกร้ายเนี่ยก็เลยจับเด็กสองคนนั้นเป็นตัวประกันครับ แต่นั่นครับก็โดนลำแสงจากสายตาของโฮมแลนเดอร์ครับสุดยอดซุปเปอร์ฮีโร่อันดับหนึ่งของโลกก็มาจัดการอย่างทันท่วงทีนั่นเองครับอีกด้านหนึ่งของเมืองครับหนุ่มหน้ามนคนชื่อว่าฮิวอี้ครับพนักงานขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆแห่งหนึ่งครับที่กำลังทำงานอยู่ แล้วอยู่ๆครับแฟนเธอก็มาหาครับชวนไปต่อสายเคเบิลด้วยกันซึ่งเป็นคำศัพท์เฉพาะนะครับที่เขาทั้งสองหมายความว่าเราจะไปปี้กันเถอะนั่นเองครับทั้งคู่ก็ออกมาจากร้านครับและพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตว่าตัวของโรบินเองนั้นอยากจะย้ายไปอยู่บ้านเดียวกับฮิวอี้ครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นความปรารถนาของฮิวอี้อยู่แล้วด้วยแต่เพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้นเองครับโรบินที่อยู่ตรงหน้าของฮิวอี้ครับก็เละเป็นกองเลือดนะครับกระจัดกระจายอย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียวโดยมีเอเทนครับซุปเปอร์ฮีโร่ด้านความเร็วนะครับผมได้พูดว่าขอโทษฉันหยุดไม่ได้ฉันหยุดไม่ได้ก่อนที่จะวิ่งหายวับไปกับตาครับตอนนี้นะครับโรบินนะครับเหลือเพียงแค่สองมือที่ฮิวอี้ได้จับไว้นะครับก่อนที่ฮิวอี้จะช็อกในที่สุดนั่นเองครับหลังจากนั้นไม่นานครับทางเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทที่ดูแลซูเปอร์ฮีโร่ครับก็ส่งเจ้าหน้าที่มาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายซึ่งเนื่องด้วยโรบินเองนะครับเป็นแฟนของฮิวอี้ก็จริงอยู่แต่ทั้งคู่นั้นยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันครับโดยพ่อแม่ของโรบินนะครับผมก็ให้ฮิวอี้จัดการดำเนินการแทนได้ทั้งหมดครับโดยฝ่ายเจ้าหน้าที่เองนั้นก็ส่งคนมาเจรจาและยื่นข้อเสนอมอบเงินเยียวยาให้ประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญด้วยกันหรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนั่นเองครับซึ่งฮิวอี้รู้ดีว่าชีวิตของแฟนสาวนั้นต้องสูญเสียไปมันไม่คุ้มค่ากับเงิน สี่พันห้าร้อย เหรียญเลยครับเขาจึงบอกไปว่าขอคิดดูก่อนนะยังไม่ขอเซ็นยินยอมใดๆทั้งสิ้นนั่นเองครับ ในวันเดียวกันอีกด้านหนึ่งของเมืองครับเราจะได้เห็นซูเปอร์ฮีโร่สาวอีกคนหนึ่งนะครับผมกำลังฝึกซ้อมเตรียมตัวไปเดบิวต์เข้าสู่วงการซูเปอร์ฮีโร่ในนามว่า Starlight นั่นเองครับ โดยตัวของเขาเองนั้นนะครับได้เข้าไปสัมภาษณ์พิเศษนะครับเพื่อไปคัดร่วมนะครับผมคัดเลือกตัวเข้าอยู่ในทีม The Seven เป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่อันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ที่ตอนนี้นะครับสูญเสียสมาชิกไปหนึ่งคนนะครับจากภารกิจจึงต้องหาสมาชิกคนใหม่มาทดแทนนั่นเองครับและไม่นานก็ได้รับการติดต่อกลับว่าเธอผ่านการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสมาชิกใหม่ของทีม The Seven และให้เข้าร่วมเปิดงานตัวในวันถัดไปทันทีครับผม โดยในวันเปิดตัวสมาชิกใหม่ครับ มีประชาชนให้การต้อนรับ Starlight กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับก็ไม่มีสมาชิกคนไหนนะครับพอจะว่าง จะมีว่างจริงๆก็มีแค่ theDeep เท่านั้นเองนะครับ เลยมาขอกล่าวการจากไปของเพื่อนสมาชิกคนเก่าครับ และขอต้อนรับสมาชิกคนใหม่อย่าง Starlight เข้าร่วมทีมนั่นเองครับ แต่พอแถลงข่าวเสร็จครับ theDeep เองนั้นก็พา Starlight เนี่ยเข้าไปดูห้องประชุมของทีมครับ ซึ่งมันเหมือนว่าเป็นความฝันของเธอมานานแล้ว ที่เธออยากจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของซูเปอร์ฮีโร่แถวหน้าของโลกครับ ซึ่ง theDeep เองนั้นนะครับมองเห็นความใส่ซื่อของ Starlight ครับก็คิดว่าคงมี Homelander เนี่ยเป็นฮีโร่ในดวงใจ เปล่าเลย บอกไปก็น่าอาย จริงๆแล้วเนี่ยตอนฉันตอนเด็กๆเนี่ยฉันชอบคุณมากเลยนะ theDeep ฉันมีโปสเตอร์ของคุณอยู่ที่บ้านด้วย พอพูดจบเท่านั้นเองครับ พอนางหันมานั้นนะครับ เห็น theDeep เนี่ยถอดกางเกงชักหำอยู่ตรงหน้าครับผม เข้ามาเลยจ้ะที่รักผมพร้อมแล้ว เล่นเอา Starlight ถึงกับตาเหลือกเดินหนีกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยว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 คุณจะไปไหนน่ะ ไหนคุณบอกว่าคุณชอบผมไม่ใช่เหรอ แล้วคุณไม่ต้องการผมเหรอ Starlight ได้ฟังเช่นนั้นครับ ถึงกับปล่อยพลังความโกรธออกมาแบบไม่รู้ตัวครับ คุณเห็นฉันเป็นคนอย่างนั้นได้ยังไง อย่ามาทำทุเรศแบบนี้นะ เดี๋ยวนะ Starlight ถ้าคุณไม่อยากโดนปลดออกแล้วก็จงฟังผมให้ดี ผมจะไม่บอกใครนะว่าคุณทำร้ายผม Starlight สงสัยทันทีเลยครับว่าเขาไปทำร้ายอะไรตอนไหนครับ theDeep ครับก็ชี้ให้ดูหน้าจอในห้องประชุมครับ ตอนนี้มันแตกเสียหายหมดเลยครับ เรียกว่าได้ยับเยินจากการปล่อยพลังของ Starlight นั่นเองครับ จงทำตามที่ผมบอกซะ ผมจะไม่บอกใครกับสิ่งที่คุณทำ และเราจะอยู่กันอย่างร่วมกันอย่างสันตินั่นเอง คำพูดของ theDeep ครับเล่นเอา Starlight ถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะครับผม ที่อยู่ๆเนี่ยจะต้องมาด๊วฟให้กับฮีโร่บ้ากามอย่าง theDeep นั่นเองครับ หลังจากเสร็จกิจการสะดวบให้กับ theDeep นะครับผม Starlight เองก็มาเข้าห้องน้ำนะครับด้วยสีหน้าที่ดูแทบไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งเมิร์ฟเองนะครับก็อยู่ในห้องน้ำด้วยนะครับ ก็เลยบอกให้ Starlight เนี่ยไปแต่งหน้าแต่งตาให้มันดีๆหน่อย เสียภาพลักษณ์หมดนะครับ โดยที่เมิร์ฟเองนะครับก็ไม่รู้ว่า Starlight เนี่ยไปเจออะไรมานั่นเองนะครับผม และเมิร์ฟเองนะครับก็หันมาพูดกับกำแพงว่าอย่ามาโรคจิตแถวนี้นะทรานลูเซนต์และซูเปอร์ฮีโร่ที่หายตัวได้อย่างทรานลูเซนต์นะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มักจะแก้ผ้าอยู่ตลอดเวลาก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องน้ำในสภาพเปลือยกายโทงๆอยู่หลัง Starlight นั่นเองครับก่อนที่จะร้องอุ๊ฟนะครับผมแล้วก็เดินจากไป Starlight นี่แบบว่ากูเจอทีมฮีโร่อะไรวะเนี่ย ตัดมาที่ฮิวอี้ครับตอนนี้นะครับได้มาร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านนะครับผมนะก็เห็นว่าสินค้าต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมหรือทุกมุมของร้านเนี่ยล้วนแล้วมีแต่ซูเปอร์ฮีโร่ของรูปเอเทนทั้งนั้นเลยนะครับซูเปอร์ฮีโร่ที่วิ่งชนร่างของโรบินจนแหลกเหลวจนเขาเองนั้นก็แทบตั้งสติไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นภาพโรบินและเป็นกองเลือดยังคงติดตาอยู่นั่นเองครับเมื่อกลับมาถึงร้านครับก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะครับเข้ามาดูสินค้าซึ่งตัวของฮิวอี้เองนะครับก็ได้สอบถามว่าต้องการสินค้าอะไรหรือไม่แต่เขาก็บอกว่าเขาเองนั้นเป็น เอฟ บี ไอ ให้ดูแล้วบอกว่าเขาเองนั้นชื่อบูชเชอร์ครับผมและเขารู้ดีว่าฮิวอี้นั้นกำลังมีปัญหาอะไรกับซูเปอร์ฮีโร่ครับและอยากจะเสนอตัวมาช่วยโดยทั้งคู่นั้นก็พูดกันไปเดินกันไปนะครับผมโดยที่บูชเชอร์บอกว่า มันมีซูเปอร์ฮีโร่แตกแถวหลายคน และเขาจะเป็นคนจัดการกับคนพวกนั้น ถ้าอยากให้แก้แค้นให้โรบินแล้วก็ตามฉันมาฮิวอี้ครับเมื่อตามบูชเชอร์ไปนะครับก็ได้ไปที่บาร์แห่งหนึ่งครับผมทีแรกก็ไม่เต็มใจจะไปสักเท่าไหร่ครับแต่คิดไปคิดมาแล้วก็อยากจะแก้แค้นให้กับโรบินนั่นเองครับผมและบาร์แห่งนี้นะครับก็เป็นบาร์ลับนะครับผมที่เหล่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมาปลดปล่อยอารมณ์ด้านมืดกันที่นี่ครับทั้งเซ็กทั้งยาเรียกได้ว่าจัดเต็มทุกอณูก็ว่าได้โดยได้เขาพาฮิวอี้นะครับไปดูภาพในกล้องวงจรปิดนะครับที่เอเทเนี่ยได้มาที่ร้านแห่งนี้นะครับและพูดถึงโรบินด้วยเขาได้พุ่งชนโดยไม่ได้ตั้งใจและพูดกับเพื่อนอีกว่านายรู้ไหมตอนที่ฉันวิ่งชนนางคนนั้นนะเว้ยฟันกรามนางเนี่ยพุ่งเข้ามาในปากฉันเลยว่ะขยะแขยงสุดๆฮ่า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 พูดแล้วก็ขำกันไปเลยครับผมเรียกได้ว่าหัวเราะชอบใจกันน่าดูเลยทีเดียวแต่นั่นนะครับทำให้ฮิวอี้เนี่ยโกรธสุดๆเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นครับผมบูชเชอร์เองนั้นก็วางแผนกับฮิวอี้ครับว่าจะให้ฮิวอี้นั้นติดต่อไปขอรับเช็คอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้นะครับให้ไปรับที่บริษัทและขอเจอเอเทนด้วยและใช้จังหวะนั้นนะครับติดเครื่องดักฟังในห้องประชุมของฮีโร่ให้ได้แต่ฟังดูแล้วเนี่ยความเสี่ยงมันเยอะมากฮิวอี้ก็ไม่ขอเอาด้วยครับเรียกว่าเอาขอบายดีกว่าเพราะว่ามันเสี่ยงเหลือเกินนะครับจึงขอตัวกลับบ้านทันทีครับ ในวันถัดมาครับ Starlight นะครับผมก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดานะครับและออกมาพักผ่อนข้างนอกโดยที่ตัวเขาเองนั้นนะครับก็โทรหาแม่นะครับที่พยายามจะบอกว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะครับที่อยู่ในทีมนั้นแต่แม่เองนะครับกลับชิงตัดบทนะครับบอกว่าแม่เองเนี่ยคุยกับเพื่อนบ้านเขาแสดงความดีใจมากเลยนะครับที่ลูกสาวได้เป็นฮีโร่แถวหน้าของโลกประมาณว่าคุยอวดลูกสาวประมาณนั้นนะครับผม Starlight เองนะครับก็ไม่กล้าจะบอกแม่นะครับเพราะไม่อยากให้แม่เสียใจด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยฮิวอี้ก็มานั่งแดกอะไรสักอย่างอยู่ข้างข้างอยู่พักใหญ่แล้วนะครับผม Starlight ก็เพิ่งสังเกตเห็นครับก็เลยขอโทษขอโพยนะครับที่นั่งรบกวนนะครับทั้งคู่ก็เลยพูดคุยถึงปัญหาที่เจอกันมาแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดกันชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Starlight เนี่ยก็พูดเรื่องการเจอปัญหาในที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถามฮิวอี้ด้วยว่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกอะไรกันชัดเจนครับโดยเฉพาะ Starlight เนี่ยก็ได้พูดให้กำลังใจฮิวอี้นะครับให้ต่อสู้ต่อไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องพอได้ฟังเท่านั้นแหละครับถึงกลับไปหาบูชเชอร์ครับเพื่อขอเข้าร่วมภารกิจทันทีครับและเมื่อฮิวอี้นั้นต่อสายไปที่เจ้าหน้าที่ครับเพื่อขอเสนอเงื่อนไขในการรับเช็คเยียวยาก็สามารถเข้าสู่แผนของบูชเชอร์ได้ในที่สุดนั่นเองครับวันถัดมาครับฮิวอี้ก็ตรงสู่อาคารของ The Vault นะครับผมซึ่งเป็นอาคารสำนักงานที่ดูแลและรับผิดชอบซุปเปอร์ฮีโร่ของทีมเซเว่นนั่นเองครับเมื่อเข้าไปถึงเนี่ยก็พบกับเอเทนครับแต่ก็ยังมีภาพคราบเลือดของโรบินติดตามตัวของเอเทนอยู่เรียกได้ว่าสลัดภาพนี้ออกได้ยากจริงๆครับผมเมื่อตั้งสติได้เนี่ยก็ได้จับมือกับเอเทนครับโดยที่เอเทนนั้นก็เอ่ยปากขอโทษตามเงื่อนไขที่ฮิวอี้ได้ขอไว้นะครับแล้วก็จะขอรับเช็คนะครับผมซึ่งในจังหวะนั้นเองฮิวอี้ก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่นึงครับเพื่อทำการจัดเตรียมอุปกรณ์ดักฟังนั่นเองครับโดยหารู้ไหมว่าทาลูเซนอยู่ในโหมดหายตัวแอบดูพฤติกรรมของฮิวอี้อยู่ไม่ห่างสายตาเลยทีเดียวนะครับผม เมื่อฮิวอี้ครับติดเครื่องดักฟังเรียบร้อยเนี่ยก็เซ็นรับเช็คนะครับแล้วออกมาหาบูชเชอร์ทันทีครับบูชเชอร์ครับก็ขับรถไปส่งฮิวอี้หน้าตาเฉยเลยนะซึ่งฮิวอี้บอกว่าเขาสามารถทำอะไรได้มากมายเลยนะจะให้เขาทำแค่นี้เองจริงๆเหรอบูชเชอร์ก็ยืนยันครับว่าหมดหน้าที่ของนายแล้วที่เหลือเขาจะจัดการเองเรียกได้ว่าผิดหวังพอสมควรครับคิดว่าจะได้ร่วมอุดมการณ์อะไรด้วยซะอีกนั่นเองครับ แต่ไม่นานครับขณะที่ฮิวอี้อยู่ในร้านครับผมก็มีเสียงปริศนาพูดว่านายนายคือใครกันแน่พร้อมแล้วนะครับก็ดึงบัตรของพนักงานของฮิวอี้เนี่ยมาดูนะครับผมจากนั้นก็กระชากฮิวอี้ออกมาทันทีครับเฮ้ยไอ้ผู้ชายที่มากับนายเนี่ยมันเป็นใครกันวะบอกมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย เสียงของทาลูเซนครับตะโกนใส่ฮิวอี้ครับโดยที่ฮิวอี้เองนั้นนะครับไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะและเหมือนว่ากำลังจะเข้าตาจนอยู่ด้วยนะครับผมอยู่ๆครับพุชเชอร์นะครับผมนะก็ขับรถพุ่งเข้ามาในร้านนะครับชนทาลูเซนนะครับผมเรียกว่ากระเด็นไปเลยทีเดียวนะครับหนีไปซะไอ้หนูเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองพูดจบนะครับบูชเชอร์นะครับก็เตรียมพร้อมจะโบกกับทาลูเซนครับแต่มันอยู่ในโหมดหายตัวไงทำให้บูชเชอร์เนี่ยโดนยำเละกันเลยทีเดียวนะครับแม้บูชเชอร์เองนะครับจะพ่นเลือดนะครับของปากตัวเองเนี่ยใส่ตัวของทาลูเซนนะครับเพื่อจะได้เห็นรูปร่างบ้างแต่ก็ไม่ได้เปรียบเลยนะครับผมเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยบอกได้เลยว่าทาลูเซนแม่งแบบโอ้โหเหนียวมากๆเลยครับจนกระทั่งทาลูเซนเนี่ยกำลังจะจัดการบูชเชอร์ได้นะครับฮิวอี้เองนะครับก็กลับมาช่วยนะครับโดยเอาสายไฟเนี่ยมาช็อตที่ตูดนะครับผมทำให้ทาลูเซนถึงกับร้องแล้วก็ล้มลงไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียว เก่งนี่หว่านายทำได้ยังไงวะตอนนี้บูชเชอร์ก็ชมฮิวอี้นะครับฮิวอี้ก็ลงมานั่งพักนะครับและบอกกับบูชเชอร์ว่าเห็นมันพูดลอยๆว่าผิวหนังมันเป็นคาร์บอนมันคือสื่อนำไฟฟ้าดีๆนั่นเองเล่นเอาบูชเชอร์นะครับถึงกับขำและพูดออกมาว่าไอเด็กน้อยเอ้ยนายเพิ่งฆ่าซูเปอร์ฮีโร่ทีมเดอะเซเว่นไปเลยนะเว้ยโอ้โหนายนี่มันเจ๋งจริงๆว่ะคำนี้ครับเล่นเอาฮิวอี้ถึงกับตาค้างเลยทีเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมฮิวอี้เองนั้นก็เด็กน้อยมากในเรื่องวงการนี้นะครับและเอาตรงๆเนี่ยเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะฆ่าใครด้วยซ้ำไปนะครับ ตัดมาในคืนเดียวกันครับได้มีผู้นำประเทศคนหนึ่งนะครับได้มาพูดคุยกับเมเดลีนนะครับผมเกี่ยวกับการจะจัดจ้างซูเปอร์ฮีโร่นะครับไปเป็นกองรบแนวหน้าของประเทศนั่นเองครับ ซึ่งทางเมเดลีนนะครับก็ได้เสนอซูเปอร์ฮีโร่ผิวสีคนหนึ่งนะครับในราคาประมาณสี่ร้อยล้านเหรียญสหรัฐต่อปีนะครับผมแต่ทางผู้นำเนี่ยได้ขอต่อรองประมาณสองร้อยล้านกันแล้วกันนะเพื่อแลกกับการไม่รู้ไม่เห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคอมพาวี ซึ่งเมเดลีนครับก็ไม่รู้ว่าเขาเองพูดถึงเรื่องอะไรนะครับแต่เขาเองเนี่ยลดให้ไม่ได้จริงๆทางผู้นำครับก็ยืนยันว่าเขามีข่าวกรองว่ามันคือเรื่องจริงและมั่นใจว่าคุณก็เข้าใจดีว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรให้ไปคิดทบทวนกันให้ดูดีๆแล้วกันนะครับผมจากนั้นไม่นานครับขณะที่ผู้นำกำลังเดินทางกลับนั่นเองครับเมเดลินเองก็ตกลงว่าจะขอลดราคาเหลือให้สองร้อยห้าสิบล้านเหรียญนะครับแต่ทางผู้นำก็ขอสองร้อยสามสิบล้านเหรียญกันแล้วกันก็ถือว่าเป็นการดีลกันสำเร็จนะครับผมแต่ทางเมเดลินนะครับมีข้อต่อรองว่าไอ้เรื่องคอมพอวีอะไรนั่นฉันไม่รู้ว่าคุณไปรู้อะไรมานะแต่ทางเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงกับข่าวที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ดังนั้นก็ขอให้เรื่องนี้นะครับไม่ต้องเอ่ยถึงก็แล้วกันนะซึ่งในขณะที่ท่านผู้นำนะครับกำลังเดินทางกลับด้วยเครื่องบินส่วนตัวครับลูกชายที่นั่งอยู่ริมหน้าต่างครับผมก็เห็นซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งนะครับบินมาใกล้ๆเครื่องบินนะครับผมพ่อฮะนั่นโฮมแลนเดอร์นี่นา ลูกชายของท่านผู้นำครับมองด้วยรอยยิ้มครับเพราะว่าตัวเขาเองนั้นชื่นชอบตัว Homelander ด้วยเช่นกันนะครับผมแต่เพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นเอง Homelander ครับก็ยิงเลเซอร์ออกจากตาใส่เครื่องบินเลยครับผมจนเครื่องบินท่านผู้นำนะตกไปอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วหนังก็เป็นอันจบไปใน อี พี ที่หนึ่งนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ The Boys ใน อี พี แรกนะครับจบด้วยแบบจุกๆเจ็บๆมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เองฮิวอี้เนี่ยนะครับก็ได้เข้าร่วมกับ Butcher อย่างเต็มตัวแล้วส่วน Homelander ฮีโร่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยอยู่ๆก็ทำอะไรลงไปอย่างที่เราไม่คาดคิดด้วยเช่นกันครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อติดตามในตอนหน้านะครับผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้แม่งมันมากๆเลยครับผมนะหากใครชอบซูเปอร์ฮีโร่สาย dark เนี่ยเรื่องนี้บอกได้เลยว่าคุณจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ